สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส MF097 EP นี้เป็น EP 1 เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อคลุมกันหนาวขนแกะลายหกเหลี่ยม ผังลายที่ใช้นะคะ เราจะถักออกมาเป็นลายแยกออกมาหกเหลี่ยม ลายตรงนี้จะใช้ลายพันควักนะคะ2หลัก แล้วแยก6มุม ถ้าไหมที่คุณใช้เป็นไหมขนแกะใช้ตรงนี้2หลัก แต่ถ้าไหมเป็นอย่างอื่นนะคะ อย่างเช่นเป็นไหมพรมเส้นใหญ่ หรือไหมพรมขนาด4พาย2เส้น ตรงนี้จะต้องเป็น3หลักถึงจะสวย ไหมขนแกะใช้2หลักพอนะคะ เพราะว่าเนื้อไหมมันจะฟู เราจะถักขยายมุมออกมาเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวดูวิธีถักนะคะ จะสาธิตวิธีถักหกเหลี่ยมลายนี้ ถักขยายออกมาจำนวนทั้งหมด2ชิ้น เราจะดูจากความกว้างของตรงนี้นะคะ ถ้ารอบตัวเสื้อของเรานะคะ100เซน เราจะถัก2แผ่น เอา2แผ่นตรงนี้ชนกัน แล้ววัดตรงนี้ค่ะ อันนี้คือรอบตัว พอถักขยายออกมานะคะ ถ้าจะได้50เซน มันจะต้องมีการเสริมลาย งานออกมาจะเป็นลักษณะนี้ก่อนที่จะเชื่อมต่อ ค่อยๆดูตามนะคะ ทีละ EP จะมีการแนะนำแล้วก็บอกขั้นตอนของการถักค่ะ คลิปที่ทำเป็นคลิปตัดต่อตรงไหนไวไปกดหยุด ดูไม่ทันกดย้อน ดูคลิปให้เข้าใจก่อนแล้วค่อยลงมือถักนะ ไหมที่ใช้นะคะ ตัวอย่างตรงนี้จะถักด้วยไหมขนแกะ สีเลือกได้ตามชอบ เสื้อตัวนี้สวยต้องสลับสีค่ะ ลักษณะของไหมขนแกะ มันจะเป็นไหมเส้นเล็กนะคะ เล็กนิดเดียว แต่ไหมมันจะฟู จริงๆขนาดของไหมมันแค่นี้เองค่ะ ทีนี้เวลาเราถักเนี่ย เราจะมองไม่เห็น วิธีที่จะถักไหมขนแกะได้ง่ายก็คือต้องใช้เข็มหัวใหญ่แล้วใช้มือแหวกลายนะคะ ปริมาณที่เตรียมไว้สำหรับเสื้อตัวนี้ขึ้นอยู่กับสี ถ้าสีเราใช้ทั้งหมด7สีก็7กลุ่มค่ะ แต่ถ้าเราไม่สลับสีเลยนะคะสำหรับเสื้อที่เป็นรอบตัว100เซนแขนยาว65เซนและลำตัวยาว65เซนเช่นกันนะคะ จะใช้ไหมประมาณ700กรัม เข็มที่ใช้ในการถักจะใช้6มิลในการถักไหมขนแกะค่ะ และ4มิลหรือ5มิลก็ได้นะคะ ตัวนี้จะเอาไว้เก็บขอบ ขนาดของหัวคือตรงที่มือจับนะคะ ไม่ใช่ตรงนี้ ต่อไปค่ะ ตรงนี้เป็นเข็มเย็บไหมพรม เราจะเอาไว้เก็บเศษ marker เราจะเอาไว้ mark ในจุดที่เราต้องการเน้น ถ้าไม่มีนะคะ จะใช้ไหมต่างสีมัดเอาก็ได้นะ กรรไกรเอาไว้ตัด ต้นแบบจะถักขนาดรอบตัวนะคะ100 เซน ข้อมูลที่คุณจะต้องเตรียมไว้ก็คือรอบตัวที่ต้องการใส่ขนาด เวลาเราวัดขนาดของรอบตัวในการถักนะคะ รูปร่างของผู้หญิงจะมีอยู่3ส่วนที่จะต้องวัดก็คืออกพุงสะโพก ถ้าพุงใหญ่กว่าใช้พุงนะคะ ถ้าอกใหญ่กว่าใช้อก วัดพอดีพอดีแล้วค่อยไปเผื่อตอนถักค่ะ เข็มที่ใช้ถักนะคะ จะเป็นขนาด6 มิล งานที่เราเริ่มจะเริ่มโดยการที่คล้องไหมเป็นวงกลม เหลือปลายไว้นิดเดียว วงกลมตรงนี้ไม่ต้องใหญ่มาก ไหมขนแกะมันจะรูดไม่ได้นะคะ เริ่มค่ะ ลายที่ถักจะเป็นลายพันควัก เราดึงห่วงออกมา แล้วถักโซ่2แทนพันควักหลักที่1พันหัวเข็มค่ะ ลงไปในช่อง เก็บเศษตัวนี้มาด้วย แล้วรวบ2ตัวแล้วนะคะ มันจะมองไม่เห็นนะคะ ใช้มือแหวกค่ะ ขั้นด้วยโซ่2สำหรับแถวที่1ถักลงไปที่ช่องเดิม ถักพันควัก2หลัก พันหัวเข็ม ดันหัวเข็มยาวเนี่ยค่ะดันยาวเพื่อให้ห่วงมันขยายแล้วรวบ โซ่2ถักลงไปอีก2หลักค่ะในช่อง ขึ้นมา3หลักแล้วรวบตัวที่1ตัวที่2เราจะถักลงไปในนี้ทั้งหมด6คู่นะคะ ขั้นด้วยโซ่2ตรงช่องตรงนี้ค่ะ ให้มันใหญ่กว่าหัวเข็มนิดนึง แค่หัวเข็มมุดลงไปได้ แล้วดึงไหมออกมาได้เท่านั้นค่ะ ไหมขนแกะมันจะรูดไม่ได้นะ เพราะว่าไหมมันฝืด นับจำนวนคู่ให้ครบ คู่ที่1คู่ที่2 3 4 5อันนี้เป็นคู่ที่6เวลาเราปิดงาน ลายที่ถักอยู่มันเป็นโซ่2นะคะ เราจะพันหัวเข็มแล้วแทงลงไประหว่างหลักตัวนี้ค่ะ ใช้มือแหวก แทงลงไปในช่องนะคะ ดึงห่วงออกมามี3ตัวแล้วรวบพร้อมกัน เป็นการปิดงานโดยการถักพันควักทะแยง แล้วเราใส่ marker ให้รู้ว่าจุดนี้เป็นจุดที่เราเริ่มต้น นับจำนวนลายให้ครบนะคะมันจะต้องมีทั้งหมด6ชุดค่ะชุดที่1ดูตรงช่องโซ่ก็ได้1 2 3 4 5และ6แถวที่2เวลาเราเริ่มงาน จุดที่เริ่มงานและจุดที่สิ้นสุดตรงนี้นะคะสำหรับการถักลายหกเหลี่ยมแยก6มุมจะเริ่มเหมือนกันและจบวิธีเดียวกันวิธีเริ่มนะเอาหัวเข็มแทงลงมาในช่อง ดึงห่วงออกมาค่ะ แล้วรวบ2ตัวนี้นับตัวนี้เป็นโซ่ตัวที่1ถักอีก1ตัวแทนลายพันควักตัวแรก พันหัวเข็มลงไปในช่องอีก1ครั้ง จุดที่เริ่มต้นจะเริ่มแบบนี้ อันต่อไปนะ เราจะขยายมุมนะคะอันนี้เป็นมุมที่1จะขึ้นแค่2หลักก่อนเดี๋ยวงานจะวนกลับมาเพื่อปิด มุมที่2ค่ะตรงนี้ พันหัวเข็มแทงลงไปในช่อง ถัก2ตัวดันหัวเข็มยาวถักเบาๆมือ ไหมขนแกะมันจะได้ฟูๆตรงมุมนี้นะขั้นกลางด้วยโซ่2แล้วถักลงไปอีก2ตัว ตัวที่1ตัวที่2ลายจะเป็นแบบนี้ ถักขยายมุมครบทั้งหมดค่ะ ตรงนี้ไม่มีโซ่ขั้นข้ามมาเลย2ตัว ขั้นด้วยโซ่2ถักลงไปอีก2ตัวพันควักนะคะ พันควักก็คือพันหัวเข็ม ลงไปในช่องดึงขึ้นมาแล้วรวบแบบนี้ มุมต่อไปค่ะถักเหมือนเดิม พันหัวเข็ม2หลัก โซ่2แล้วพันหัวเข็มลงไปอีก2หลัก เป็นลายพันควักหรือตัวทีนะคะ มุมต่อไป ลายมันจะขยายออกเป็นหกเหลี่ยม ไหมขนแกะเวลาถักเอาออกจากตรงกลางแบบนี้นะไหมจะได้ไม่กิ้ง2ตัวขั้นด้วยโซ่2และถักลงไปอีก2ตัว แถวนี้เป็นแถวที่2นะคะ มุมต่อไป มุมที่5 1 2 3 4 5นี่มุมที่6นะคะ โซ่2ลงไปในช่อง 2ตัว แล้วมาตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนสีนะคะ วิธีจบงานจบเหมือนเดิมนะถักลงไป2ตัว ตรงทางแยก โซ่2เราจะจบงานโดยการพันหัวเข็ม แล้วแทงลงไประหว่างช่องใช้มือแหวกค่ะ แทงลงไปดึงห่วงขึ้นมา แล้วรวบ รวบแล้วโซ่1จะเปลี่ยนสีไหม ตัดเลยค่ะ ตรงนี้ต้องโซ่1นะเพื่อล็อกให้มันอยู่ แล้วดึง แบบนี้ แถวที่3นะคะ เราจะเปลี่ยนสี เวลาเปลี่ยนนะ ให้เหลือไหมไว้ด้านหลังนิดนึง เอามือจับแบบนี้ค่ะวางทาบไว้ข้างหลัง ตรงนี้เป็นปลายไหมเดิม ไหมอยู่ด้านหลังนะ เราดึงขึ้นมาค่ะ ดึงเข้ามาในห่วง แล้วถักโซ่2แทนพันควักหลักที่1ปัดไหมเส้นนี้ให้มาอยู่ด้านขวา ด้านเดียวกัน ถักพันควักลงไปในช่องอีก1ตัว เป็นการเริ่มมุม เวลาเราจะพักงานต้องดึงออกมาแบบนี้นะ แล้วย้อนไปดูด้านหลัง ไหมเศษ2อันนี้ค่ะ วิธีต่อไหม ของไหมขนแกะทำแบบนี้นะ ตัวนี้มัดติดได้เลย มัดเบาๆมือสำหรับรอบแรก มัดเงื่อนตาย ผูกธรรมดาเนี่ยค่ะ ตรงนี้ดึงให้แน่น แล้วปลายไหมตัวนี้ เบี่ยงมาข้างซ้ายเราจะถักเก็บเศษ มาดูวิธีถักลายแถวที่3ตรงช่องระหว่างกีบตรงนี้ นี่นะคะมันจะมีช่องอยู่ระหว่างแต่ละกีบ ถักพันควักลงไป2ตัว พันหัวเข็ม2ตัวแบบนี้ แล้วข้ามมาตรงที่รอยแยก ปัดไหมมาค่ะ ไหมอยู่ด้านหลังเก็บเศษ ถักมุมแยก พันควัก2หลัก คั่นด้วยโซ่2และพันควัก2หลัก ย้อนกลับไปดูเศษ เราตัดได้เลย เศษมันจะถูกถักแล้วก็ซ่อนไว้ข้างหลัง ต่อค่ะ อันนี้มุมที่1พอมามุมที่2ตรงจุดแยกระหว่าง2อันตรงนี้มันจะมีช่องว่างถักพันควักลงไป2ตัวเป็นการขยายงาน ตรงนี้เป็นทางแยก ทางแยกจะมีทั้งหมด6ทางแยก2ตัว โซ่2และถักลงไปอีก2ตัว ตรงทางแยก นี่ แพทเทิร์นของแถวที่3นะคะ ทางแยกถักเหมือนเดิม เพิ่มคือตรงนี้ ปิดงานแถวที่3ค่ะ ลายจะวนกลับมาถึงตรงที่เราเริ่มต้น ถักพันควักลงไป2ตัว พันหัวเข็ม แทงลงไปตรงกลางระหว่างช่อง ดึงห่วงออกมา3แล้วรวบเป็นการปิดงาน แถวที่4จะใช้สีเดิมนะคะ สีที่2เวลาเราถักไหมขนแกะ ไม่ต้องผ่านนิ้วนะคะ แค่คีบแบบนี้พอ ไหมมันจะลื่นผ่านมือเรามาได้เลย แถวที่4ค่ะ เอาหัวเข็มแทงย้อนลงไป ดึงออกมารวบนับตัวนี้เป็นโซ่ตัวที่1ต่อไปตัวที่2พันหัวเข็ม ถักพันควักตัวที่2แถวที่4มันจะขยายลาย จากแถวที่3ตรงนี้มีแค่ชุดเดียวนะคะ แถวที่4มันจะลงตรงนี้ ตัวที่ชุดที่1ลงตรงนี้ พันหัวเข็มค่ะ แทงลงไปในช่อง รวบ2ตัวนะคะ พันควัก ชุดที่1ชุดที่2ลงตรงนี้ อันนี้เป็นด้านแรก แล้วมุมค่ะ มุมก็จะถักพันควักลงไป2ตัว คั่นด้วยโซ่2แล้วก็ถักลงไปอีก2ตัว โซ่จะคั่นเฉพาะตรงที่เป็นมุม ตรงที่ไม่เป็นมุม ชุดที่1ชุดที่2ไม่ต้องคั่นโซ่ ถักพันควักธรรมดา2ตัว แพทเทิร์นของแถวที่4จะมีตรงนี้2ชุด มุมถักเหมือนเดิม งานจะวนกลับมาเพื่อมาปิดมุมนี้ค่ะ ย้าย marker ตามขึ้นมาจะได้รู้ว่าตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้น ปิดงานแถวที่4นะคะ งานจะวนกลับมาถึงตรงที่เราใส่ marker ไว้ ถักพันควักลงไป2ตัว ถ้าเราไม่ได้ใช้สีนี้แล้วนะ เวลาเราจบด้วยโซ่2แทงลงไปตรงกลาง ดึงผ่าน ถักโซ่1 ตัดไหมแล้วดึงตัวนี้ออกมา ดึงล็อกค่ะ ล็อกให้อยู่ 4 แถวแล้วนะคะ งานออกมาจะเป็นหกเหลี่ยม สีที่3วิธีเปลี่ยนสีไหมเหมือนเดิมค่ะ เอาไหมใส่เข้าไปในมือ เหลือหางนิดนึงไว้ด้านหลัง ปัดสีที่2มาด้านซ้าย เอามือจับไว้นะคะ กดไว้ด้านหลัง ดึงสีนี้เข้ามา สีเขียว ถักโซ่1 2แทนพันควักตัวแรก พันหัวเข็ม ลงไปถักตัวที่2ค่ะ รวบ แล้วดูด้านหลัง 2เส้นนี้ จับต่อไหม เหมือนเดิมค่ะ วิธีต่อไหมจะต่อแบบนี้นะคะ มัดหลวมๆรอบแรก รอบที่2มัดเงื่อนตาย ดึงให้แน่น 2อันนี้ติดกันแล้วนะ เบี่ยงมาด้านซ้าย เราถักลายเราต่อค่ะ งานจะเริ่มตรงมุมโดยการถัก2ตัว แถวที่5งานจะขยายจาก2ชุดเป็น3ค่ะ ชุดที่1ลงตรงนี้ ชุดที่2ชุดที่3เก็บเศษไหมมาด้วย เศษไหมซ่อนอยู่ด้านหลัง เริ่มคู่ที่1พันควัก2ตัว คู่ที่2แถวที่5นี้นะคะ จะมีทั้งหมด3ชุดนะ ตรงที่เป็น มุมก่อนที่จะถึงทางแยก เราเรียกด้านนะคะ ด้านที่1แล้วเราก็ย้อนกลับไปดูเศษ ตัดได้เลยค่ะ ถักด้วยสีนี้ต่อ ตรงมุม มุมจะถักเหมือนเดิม พันควัก2หลัก ขั้นด้วยโซ่2และพันควักอีก2หลัก ตรงที่เป็นด้านที่2ก็จะลง3จุดค่ะ จุดที่1จุดที่2และจุดที่3แพทเทิร์นก็จะเป็น เหมือนด้านแรก แบบนี้ เราจะถักวนมาแถวนี้นะคะ เป็นแถวที่5ปิดงานที่เดิม พอเป็นแถวที่6มันจะ พอเป็นแถวที่6นะคะงานจะขยายจาก3จะเป็น4ช่องที่1ช่องที่2ช่องที่3ช่องที่4แถวที่7ก็จะขยายจาก4เป็น5 5เป็น6 6เป็น7เพิ่มไปเรื่อยๆเราจะถักด้วยลายหกเหลี่ยม ขยายลายออกไปเรื่อยๆนะคะให้เราสังเกตจากตรงนี้ มุมจะถักเหมือนเดิมทั้ง6จุด ด้านจะเพิ่ม จาก1เป็น2เป็น3เป็น4เป็น5ไปเรื่อยๆ จนเราพับ นะคะวิธีพับนะ มันจะมีมุมแบบนี้ พับมุมทางนี้ค่ะ อันนี้เป็นมุมที่1นะคะนี่มุม2 3 4 5 6จนกว่าเราจะพับมุมนี้เข้ามา แล้ว วัดตรงนี้ค่ะ วัดความกว้างของตรงนี้ เท่ากับขนาดของแขนที่ เราจะถักขยาย6มุมนะคะออกมาเรื่อยๆผสมสีตามต้องการ งานออกมามันจะกางออกมาแบบนี้ วิธีดูว่าเราจะพอหรือยังสำหรับชิ้นแรกนะคะ ให้เราวัดความกว้าง วัดจากมุมทางนี้ค่ะมาหามุมทางนี้ มันคือความกว้างของแขน ถ้าพับเข้าหากันแบบนี้นะคะอันนี้คือแขนเสื้อ ของต้นแบบนะคะ วัดตั้งแต่มุมฝั่งซ้ายมาหามุมฝั่งขวา กว้าง40เซนค่ะทีนี้ถ้านับแถว ตามสีนะ2 4 6 8 10 12 14 16 17แถวค่ะ เราสามารถปรับได้ตามที่เราต้องการทีนี้มันจะมีด้านที่เป็นด้านถูกกับด้านที่เป็นด้านผิดด้านถูกคือด้านโชว์งานลายจะสวยแบบนี้ ด้านผิด งานจะเป็นแบบนี้นะ เราจะหงายด้านผิดขึ้นมา1มุมอยู่ข้างบน2มุมอยู่ขวา2มุมอยู่ล่างและอีก1มุมอยู่ข้างล่าง เราจับมุมทางนี้ค่ะ อันนี้มุม1นะนี่มุม2จับมุมที่2โยงมาทบกับ มุมนี้ ลักษณะงานออกมาจะเป็นแบบนี้ ข้างบน มันจะชนกัน เราจะได้งานออกมาแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นกลางหลัง ตรงนี้เป็นรักแร้ เป็นไหล่ อันนี้เป็นแขน พับออกมาให้หน้าตาแบบนี้ค่ะ เราจะถักชิ้นงานอีกหนึ่งชิ้นให้หน้าตาเหมือนชิ้นแรก และหยุดงานที่แถบแบบนี้ ข้างหนึ่งจะอยู่ข้างขวา อีกข้างหนึ่งอยู่ข้างซ้าย ข้างซ้ายจะอยู่หน้าตาแบบนี้ เหมือนกันค่ะ ตรงนี้รักแร้ ตรงนี้กลางหลัง ตรงนี้เป็นไหล่ ตรงนี้เป็นแขน EP ต่อไปนะคะ EP 2เราจะมาถักเพิ่มตรงด้านหลังค่ะ แล้วให้ชิ้นที่เป็นชิ้นซ้ายต่อกับชิ้นขวา งานที่เป็นชิ้นหกเหลี่ยมนะคะ เราจะถักออกมา2ชิ้น แล้วพับงานรอแบบนี้ค่ะ ความกว้างของแขน20เซน ตรงนี้ก็20เซน แล้ว EP ต่อไปนะคะ EP 2เราจะวางชิ้นงานแบบนี้แล้วถักเพิ่ม เชื่อมต่อสองข้างนี้เข้าด้วยกัน เราจะได้เป็นเสื้อ ช่องทางติดต่อติดตามอ่านได้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ พบกันคลิปต่อไปที่ YouTube และแฟนเพจ Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ